สวัสดีครับวันนี้ มาพบกับ Top Solar Cell นะครับ นะวันนี้ก็มานะครับ มาอธิบายนะครับ inverter แบบขนานนะครับ นะก็มี ลูกค้าแล้วก็มี ทาง ช่างหลายๆคนนะครับ ที่เขาโทรเข้ามาปรึกษาผมนะครับว่า inverter 2ตัวมันต่อขนาน มันใช้งานเป็นแบบไหนนะครับนะ inverter ตัวนี้เป็นนะครับ inverter ของ Sunpolo นะครับ นะ หนึ่งตัวนะครับ5กิโลวัตต์นะครับ <coughs> สองตัวมาตั้งข้างกันนะครับ นะฮะถ้าใช้ string ใคร string มันนะครับเขาก็จะเป็น ชุด5กิโลวัตต์5กิโลวัตต์นะครับ ถ้าหากเราไปต่อใช้1 string นะครับเข้าไปในบ้านแล้วก็ต้องแยกอีก1 string เข้าไปในบ้านนะครับ ก็จะเป็นการยุ่งยากในการติดตั้งนะครับ แล้วก็ระบบก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะเพิ่มเติมมามากมายนะครับ ในส่วน inverter ตัวนี้นะครับ เขาสามารถทำเป็น ระบบขนานนะครับ ต่อกันนะครับ sync กันนะครับ ก็จะมีสายนะครับ สาย คุยกันผ่านระบบนะครับ โดยการทำงานก็คือ ช่วยกันรับ นะครับ ช่วยกันรับโหลดนะครับ ช่วยกัน จ่ายโหลดนะครับ ให้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีแอร์หนึ่งตัวกินไฟอยู่ 2,000 วัตต์นะครับ หนึ่งตัวแม่นะครับ เขาจะกินไฟแค่ 1,000 วัตต์ แล้วก็แบ่งให้ตัวลูกอีก 1,000 วัตต์ นะครับ นะฮะ เจ้า inverter ตัวนี้นะครับ มัน ทำได้หลายอย่าง นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดกันนะครับ ลองเปิดกัน นะครับ ตอนนี้ผมต่อขนานกันไว้ ทั้งสองตัวแล้วนะครับ ต่อขนานกันไว้ทั้งสองตัวแล้วครับนะครับ ผมใช้ switching นะครับ แทนแบตเตอรี่แทนแบตเตอรี่นะครับ เป็นปล่อยโวลต์ออกมาที่ 50 โวลต์นะครับ กระจายไป 2 ลูกนะครับ เสร็จแล้วครับ <coughs> เจ้า inverter ตัวนี้นะครับ นะฮะ โดนตั้งค่านะครับ โดนตั้งค่านะครับ ผมตั้งค่าให้เขา ลิงก์กันนะครับ โดยนะครับ ถ้าขึ้นเป็นตัวแม่นะครับ เขาจะขึ้นเป็น S5 นะครับ เขาก็มีสถานะพร้อมจ่ายโหลดแล้วนะครับ บอกสถานะหมดเลยนะครับ ไฟมาจากแบตเตอรี่วิ่งเข้าไปหาที่โหลดนะครับ นะปล่อยกระแสไฟนะครับ 231 โวลต์นะครับ โวลต์ตัวนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 120 ถึง 140 โวลต์ นะครับ นะฮะ เขาก็จะแชร์ลิงก์มา เจ้า inverter ตัวนี้นะครับ inverter ตัวนี้นะครับตอนนี้จ่ายกระแสไฟออกมาที่ 220 ถึง 229 โวลต์นะครับ มีค่าใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้เขาจะขึ้นสถานะข้างบนว่าเป็น HL นะครับ NHL นะครับก็คือตัวลูกนั่นเอง นะครับเขาขึ้นสถานะเหมือนแม่เขาเลยนะครับพร้อมจ่ายไฟ นะครับ อันนี้เป็นสาย port link นะครับแต่ละสาย 1 2 3 4 4 ต่อที่ 4 4 สายนะครับ ฝั่งนี้ก็เข้าที่ 4 สายนะครับ เจ้า inverter ตัวนี้นะครับ 5 กิโลวัตต์นะครับต่อขนานได้ 9 ตัวใน ระบบไฟ single phase นะครับ220 โวลต์ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยครับต่อได้ 9 ตัวนะครับ5 กิโลวัตต์ 9 ตัวก็45 กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ที่เรานะครับแผงก็อยู่ที่จำนวนตัวนะครับ เสร็จแล้วเจ้า inverter ตัวนี้มีลักษณะพิเศษก็คือสามารถทำเป็นไฟ 3 เฟสได้นะครับสามารถตั้งค่าเป็นไฟ 3 เฟสได้การตั้งค่าเป็นไฟ 3 เฟสก็ต้องมี 3 ตัวนะครับเพื่อจะปล่อยไฟให้เป็น line 1 line 2 line 3นะครับส่วน single phase ก็เริ่มที่ 1 ตัวนะครับ2 ตัวก็จะเป็น 10 กิโลวัตต์3 ตัวก็เป็น 15นะครับ4ก็เป็น 20 กิโลวัตต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว เพจนะครับ เพจบ่งบอกสถานะของเขานะครับเป็น inverter 5,000 วัตต์ 5 kVA นะครับ 5,000 วัตต์ 5 kVA นะครับ ในส่วน การรับไฟ จากแบตเตอรี่นะครับรับอยู่ที่ 48 โวลต์นะครับ นะฮะรองรับที่ 104 แอมป์นะครับ ปล่อยกระแสไฟนะครับ230 โวลต์นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับสามารถตั้งค่า 120 ถึง 140 โวลต์ได้นะครับเราก็ตั้งให้เป็นกึ่งกลางไว้ก็คือ 230 โวลต์นะครับ นะฮะ ปล่อยเฮิร์ตได้อยู่ที่ 50 ถึง 60 เฮิร์ตนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ นะฮะรับเฮิร์ตอยู่ที่ 50 เฮิร์ตนะครับ เราก็ตั้งค่าให้เป็น 50 เฮิร์ตนะครับ ในส่วนแผง solar sell นะครับแผง solar sell นะครับ เจ้า inverter ตัวนี้นะครับ รับแผง solar sell ได้โดยนะครับ 5,000 วัตต์ของตัวของเขานั่นเองนะครับ รับโวลต์ได้อยู่ที่ 120 โวลต์จนถึง 450 โวลต์ นะครับ จนถึง 450 โวลต์ เจ้าตัว inverter ตัวนี้ครับ เขามีข้อดีตรงที่ว่าเราซื้อมาเสร็จแล้วนะครับ สามารถทำได้ทั้ง single phase ทั้ง3เฟสนะครับ ทั้งต่อแบบเดี่ยวต่อแบบขนานนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ นะ เจ้าตัวนี้เป็น high volt นะครับเป็น high volt นะครับ การต่อก็ คงยังไม่ได้ต่อให้ดูนะครับ แล้วการตั้งค่าคงยังไม่ได้ตั้งให้ดูนะครับ นะฮะ วันนี้ก็จะมาอธิบายในแง่การ ใช้งาน inverter เป็นยังไงนะครับ คือ inverter high volt นะครับมีอยู่2แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียก inverter แบบเปล่าๆก็คือเป็น high volt อย่างนี้นะครับแบบรุ่นใหม่นี่แหละครับ รับแผงนะครับรับแบต รับการไฟฟ้านะครับ แต่เขาขนานไม่ได้ นะครับเขาก็จะเป็น inverter ตัวเปล่าๆเขา1ตัวนะครับ ก็คือรองรับโหลด การใช้งานอยู่ที่ 5,000 วัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนเจ้า inverter ตัวนี้นะครับสามารถที่จะขนาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 9 ตัวครับ6 7 8 9นะครับได้9ตัว นะครับช่วยกันจ่ายไฟนะครับ ยิ่งมีจำนวนเยอะนะครับโหลดการใช้ ของแต่ละตัวก็จะเบาลง นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่นะครับ หากลูกค้ามีอยู่ที่ inverter อยู่9ตัวนะครับแบตเตอรี่อาจจะมี4ตัว ก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เป็นตัวนี้ผมพูดถึงแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมส่วนมากจะเป็น โมดูลหรือเป็น power box เป็นแพ็คมาเลยนะครับ ก็มาอธิบายคร่าวๆให้ นะครับลูกค้าและก็ พี่ๆทีมช่าง น้องๆ DIY ที่โทรเข้ามาถามนะครับมันทำงานยังไงนะครับทำไม inverter ของเขามัน ต่อได้เป็น ต่อเข้าหากันไม่ได้ sync line หากันไม่ได้นะครับ inverter มันมีอยู่ ทั้งเป็น inverter แบบ ตัวของเขาเองแล้วก็ inverter แบบขนานนะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับ เนาะ วันนี้ก็ มีอะไรอีก นะครับเจ้าตัว LED หน้าจอด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะบอกสถานะการชาร์จการใช้ เหมือน inverter ทั่วไปนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันกดดูสถานะ การใช้การชาร์จนะครับเนี่ย นะครับก็จะกดไปเรื่อยแบตเตอรี่อยู่ที่50โวลต์นะครับนะฮะบอกสถานะแม่นอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ออก50โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็มาอธิบายคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับหากใครสนใจนะครับให้ อยากติดตั้ง กับทีมงานเรานะครับก็โทรเข้ามาเบอร์โทร 080-6511686 นะครับ ID Line นะครับก็ TOP230128 นะครับช่างท็อปช่างเอ็มนะครับโทรเข้ามาส่วนมากจะเป็นช่างท็อปเป็นคนรับนะครับ เนาะ มาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ Top Solar Cell ก็มา คลายความข้องใจของ inverter High Volt นะครับมีอยู่2แบบนะครับอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวมี นะครับ คือตอนนี้ ใน ระบบที่คิดจะทำนะครับที่ คิดจะ เขาเรียกเป็น ทำแบบศูนย์เรียนรู้ให้กับลูก ทางน้องๆ DIY พี่ๆ ที่ต้องการจะใช้งานหลายๆอย่างหลายๆแบบผมก็พยายามนำของอะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามาแต่ไม่มีเวลาทำนะครับอย่างเจ้าตัวนี้ครับก็สั่งเข้ามานานแล้วนะครับก็จะเป็น โซนอปนะครับเป็น เจ้าตัวนี้นะครับมี หน้าที่นะครับ ตัดไฟ เปิดไฟนะครับ4ช่องนะครับก็คือจะเอามาทำเป็น ปั๊มน้ำ ปิดเปิดปั๊มน้ำผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแบบ4โซน นะครับก็ไม่มีเวลา ทำสักทีนะครับก็ตอนนี้ก็ ยุ่งงาน หลายอย่างครับ มี หลายๆคนก็ทักเข้ามาให้ทำตัวนี้ให้หน่อยทำตัว นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับมันไม่มีเวลาที่จะทำไม่มีเวลาที่จะรีวิวให้นะครับ อย่างแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็ มีคนสอบถามเข้ามาแบบนู่นแบบนี่ แบบนั่นอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่มีเวลา ที่จะเอาอุปกรณ์มารีวิวให้ดูคืออุปกรณ์มันก็มีครบหมดแหละครับ ประเด็นคือมันไม่มีเวลาที่จะอยู่ นะครับก็ตอนนี้ก็ติดงานนะครับออกต่างจังหวัดอยู่เป็นประจำนะครับ เนาะ หากใครสนใจก็ ทักเข้ามาแล้วกันครับมาคุยกันนะครับมาสอบถามกันนะครับเดี๋ยว การติดตั้งงานชุดนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะไปติด10กิโลวัตต์นะครับจะเป็น แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ48โวลต์200แอมป์จำนวน4ลูกนะครับ backup ที่ 40K เลยนะครับ backup ที่ 40K นะครับ นะฮะ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวทาง Top Solar Cell นะครับจะรีวิว นะครับให้ดูการติดตั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ ติดตามทาง Top Solar Cell นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการลงรีวิวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Top Solar Cell ก็ขอสวัสดีครับ